กรดในชีวิตประจำวันนะคะ กรดคืออะไร โดยนิยามของอาร์เรเนียสเนี่ยให้นิยามคำว่ากรดเนี่ยคือสารประกอบที่มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ และเมื่อละลายน้ำเนี่ยจะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนค่ะ หรือว่าให้เป็นไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ส่วนนิยามของบรอนลารีนะคะ ให้นิยามว่ากรดเนี่ยคือสารที่สามารถให้โปรตอนแก่สารอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็นิยามของลูอิสนะคะ ให้นิยามว่ากรดเนี่ยคือสารที่สามารถรับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจากสารอื่นๆได้ค่ะ
กรดคืออะไร กรดคือยิ่งความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนที่เกิดจากกรดสูง ความเป็นกรดก็จะสูงและค่า พี เอช ของสารละลายก็จะยิ่งต่ำลง กรดก่อให้เกิดน้ำที่มีรสเปรี้ยว สามารถเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง และทำปฏิกิริยากับเบสและโลหะบางชนิดสร้างเกลือ
ต่อมาเป็นกรดในชีวิตประจำวัน หนึ่ง อาหารเครื่องดื่ม กรดแอซิติก ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ใช้ในการผลิตน้ำส้มสายชู กรดซิตริก ซี หก เอช แปด โอ เจ็ด เป็นกรดนะคะที่อยู่ในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ต่อมาค่ะ สองก็คือสารประเภททำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาเช็ดกระจก แล้วก็เครื่องสุขภัณฑ์ค่ะ สามนะคะเป็นยารักษาโรค มียาลดกรดค่ะ แล้วก็ยาธาตุค่ะ
เบสคืออะไร ก็จากทฤษฎีของอาร์เรนนะครับ ก็จะมีใจความว่าเบสอะคือสารประกอบที่ประกอบด้วย โอ เอช และเมื่อมันละลายน้ำอะมันจะแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนครับ ส่วนอีกทฤษฎีก็เป็นของบรอนสเตดลาวรีนะครับ ซึ่งจะมีใจความว่าเบสอะคือสารที่สามารถรับโปรตอนจากสารอื่นได้ครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เป็นทฤษฎีของลิวอิสนะครับ ซึ่งจะมีใจความว่าเบสอะเป็นสารที่สามารถให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวให้แก่สารอื่นได้ครับ
เบสในชีวิตประจำวัน หนึ่ง สารประเภททำความสะอาด เอ็น เอ โอ เอช ใช้ทำสบู่ แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม ใช้ทำน้ำยาล้างกระจก น้ำยาปรับผ้านุ่ม เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม ใช้ในอุตสาหกรรมผงซักฟอก
สอง สารปรุงแต่งอาหาร เช่น เอ็น เอ โอ เอช ก็คือเอาไว้ทำผงชูรสค่ะ สอง เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม เอาไว้ทำขนมค่ะ
สาม สารที่ใช้ทางการเกษตร ได้แก่ ปุ๋ย ยูเรีย และ ซี เอ โอ เอช สอง แก้ดินเปรี้ยว สี่ ยารักษาโรค ได้แก่ เอ็น เอช สาม เอ็น เอช สี่ สอง ซี โอ สาม แก้เป็นลม ซี เอ โอ เอช สอง ลดกรดในกระเพาะอาหาร และ เอ็ม จี โอ เอช สอง ลดกรดในกระเพาะอาหาร และเป็นยาถ่าย